นึกถึงกบไม่เทียมทีมงานของผมรายงานเข้ามานะครับบอกว่ามีชายสองคนนั่งอยู่หน้าตึกเราแล้วครับ
อุ้ยคุณตาจะเข้าห้องแล้ว คุณตาจะเข้าห้องแล้ว
พบกับเราสองคนทางช่อง 7HD กด3
นู่น เข้าห้องป่ะ
เย็นไม่พร้อมเสิร์ฟเพราะน้ำซุปยังเคี่ยวไม่ได้ที่ขอแนะนำน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้น
คุณตากำลังจะเข้าห้องนะคะ
มีทั้งน้ำใสข้นอร่อยสนุกประหยัดอย่างเงี้ยก็ขายดีได้ง่ายๆ ข้นปลาฟ้าไทยมีรสปลาและไก่มะระด้วยนะ
พ่อจ๋าเปิดไฟหน่อย
แต่ก่อนนะ
ใครจะช่วยได้ไหม
คุณพี่กำลังจะบอกว่าอาจจะไม่ได้มี
ฝังไง อาจจะฆ่าอีกที่หนึ่ง
ก่อเหตุคนเดียวเนี่ยหรอ
ตีใช่สิก็ตำรวจต้องสืบสวนขยายผลเพราะตีอีกที่หนึ่งเอามาฝังอีกที่หนึ่งไกลขนาดนี้จะอุ้มมาได้ไหมคนเดียว
เออ
นะมันอาจจะมีคนช่วยก็ได้ และตำรวจก็ต้องไปสืบสวนขยายผลเพราะว่า ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามีคนร่วมกระทำความผิดแสดงว่า คนนั้นก็ต้องมีความผิดคนที่ร่วมกระทำผิดอาจจะไม่ร่วมในการฆ่าแต่ร่วมในการ ดัดแปลงหรือ
ฮะ
ทำให้สภาพศพอะไร
แอร์
ฮะ
นี้
ปิดประตู
ก็มีความผิดเหมือนกัน
เอ๊ะทางเรามีสงสัยเรื่องนี้ไหมครับว่า
ใช่ไหม และอีกเรื่องหนึ่งที่น้องจะพูดก็คือหนึ่งเดี๋ยวหมอต้องพิสูจน์ว่า
ครับ
น้องเสียชีวิตเพราะขาดลมหายใจเนี่ย ขาดก่อนฝังหรือไปฝังก่อนขาดหายใจ เช่นว่าตอนไปฝังนั้นยังไม่ตาย แล้วไปฝังจนตายหรือตายก่อนแล้วไปฝังเดี๋ยวเขาก็ต้องผ่าพิสูจน์ศพให้รู้ว่า ตายนั้นก่อนหรือหลังฝัง
ซึ่งอันนี้มีผลกับคดีไหมครับ
ต้องมีผลหมด
ความแตกต่าง
ตรงนี้จะได้ยินเสียงทีวีนะคะ
เพราะว่าการฆ่าคนตายโดยธรรมดา
เพราะคุณตาดูทีวีอยู่นะคะ
เดี๋ยวจะเบา
เนี่ยมีโทษอาจจะ
เบาสุดหรือยังไม่รู้อะ
สัก 15 ปีถึง20
เดี๋ยวป่ะ
ปีแต่ว่าถ้าโทษ ตาเตรียมการวางแผนมาก่อนเนี่ยประหารชีวิต
เปิดแอร์ใช่ไหมเปิดแอร์ปะ
เบา
อย่างเดียว
เปิดแอร์ปะ
เออ
อันนี้ถามหน่อยครับคือแคลร์เนี่ยตัวใหญ่ขนาดไหนครับแคลร์ ถ้าเกิดสู้กันตัวต่อตัว
งั้นพ่อจะหันไปไหนอะพ่อจะหันไปไหมอะ
คือบ๊อบคิดว่าบ๊อบสามารถแบกแพรคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เนี่ย พ่อกินโพแทสเซียมก่อนนะ
บ๊อบช่วย
อ้าว
แพรมีตัวใหญ่กว่าพ่อแม่ค่ะ
กิน แล้วพ่อหันมาไหมเนี่ย
นั่นหมายความว่าเราก็มีความเชื่อว่าบ๊อบไม่น่าจะก่อเหตุคนเดียวหรือเปล่า
พ่อจะขยับอ่ะพ่อจะขยับอ่ะ
ใช่ค่ะแล้ว
คือการก่อเหตุอาจจะคนเดียว
ครับ
แต่การที่จะช่วยนำน้องไปทำอะไรไปฝังไปอะไรเนี่ยอาจจะมีร่วมกระทำความผิด
กินหนึ่ง โดส หนึ่งแก้ว
อืม
อาจจะเป็นสองคนก็ได้เพราะ
เป็นน้ำอ่ะ
ครึ่งแก้วครึ่งไง
แบกไม่ไหวอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างนั้นอาจจะมีร่วมกระทำผิดไอ้คนที่ร่วมตัวนี้มันก็จะผิดอีกข้อหาหนึ่ง
เดี๋ยวให้
ไอ้ร่วมฆ่า ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แต่ร่วมที่เอาไปฝังเนี่ย ใครล่ะที่ร่วมมาไปฝังนี่ก็เป็นข้อหาที่อาจจะทำให้ทำลายศพหรือ
อืม
เปลี่ยนแปลงสภาพศพอะไรก็ไปผิดอีกข้อหาหนึ่ง
อ๋อมีกี่แก้ว
น้องโดนตีหน้าคือแบบยับเลยค่ะ
อันเดียวเองกินแก้วเดียว
หน้าแบบ
มีแก้วเดียว
บวมแล้วก็
กินแก้วเดียวเอง
ยับแล้ว ปากฉีกหรือเปล่า
ก็คง คือรอยตีที่ด้านหลังกับที่หน้าเนี่ยก็อาจจะโดนของแข็งอยู่แล้ว
ครับ
ก็ทำให้น้องเขา
เอ้าอะไร
ล้มลงหรืออะไรแล้วก็อาจจะมามีการถูกรัดคออะไรอย่างเงี้ย
เห็นมีรอยที่ขาด้วยค่ะรอยบวมปูดใหญ่มากเลยค่ะ
ครับ
ที่น่องค่ะที่ขา
ตี
ครับ
ค่ะพวกหนูคิดว่า
อาจจะตีตอนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับตี
ค่ะตีให้ล้มหน้าอก
ครับ
ลุกขึ้นดิพ่อ
คุณผู้ชมครับจริงๆประเด็นยังมี
ลุกขึ้นนั่งดิ
ทำมันไม่ติดเลย
การต่อยอดอีกนะครับเพราะว่ามีบุคคลที่ทางครอบครัวก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่า
ก็มันยังไม่ได้ยกสวิตช์เลยอ่ะ
ยกแล้วมั้ง
ก่อนหน้านี้ไม่เคยติดต่อกันเลยแต่ว่าติดต่อมาหลังจากที่เกิดเหตุนี้และบุคคลคนนั้นมีความเกี่ยวโยงกับบ๊อบด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้กันต่อในออนไลน์โหนกระแสนะครับในวันนี้นะฮะต้องมีผู้สนับสนุนรายการที่อยากจะมาพูดคุยเรื่องราวดีๆวันนี้นะครับกับทาง IO นะครับ
อ๋อยกแล้ว อุ้ยลงมาตั้ง 23เนี่ย ตั้ง 25 ใครเอามา23 เนี่ย
ซึ่งคนที่จะพูดคุยไม่ใช่ใครที่ไหนครับพี่หนุ่มกรรชัยเองนะฮะเดี๋ยวส่งต่อไปที่พี่หนุ่มกรรชัยนะครับส่วนรายการวันนี้นะครับต้องขอบ